อะไรอะไรก็สามมิติเสมือนจริงไปหมด โดยเฉพาะปี สองพันยี่สิบสอง เทคโนโลยี VR จะคึกคักและเป็นที่จับตามองทั้งแวดวงไอทีและธุรกิจ แม้ Virtual Reality อาจไม่ใช่คำศัพท์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นเหมือนในสมัยก่อนเทียบกับ ห้าถึงสิบ ปีที่แล้ว จนทำให้เกิดข้อสงสัยเมื่อเป็นเรื่องเก่าจะว้าวได้อย่างไร แต่สำหรับ VR ในตอนนี้อาจกลายเป็นเครื่องมือพลิกเกมใหม่ของแบรนด์และอุตสาหกรรมบันเทิง ที่ต้องการสร้างประสบการณ์ใกล้ชิดผู้บริโภคมากขึ้น
เชยก็ค่อนข้างติดตามเทรนด์ข่าวอยู่แล้ว พวกเทคโนโลยีว่าอะไรใหม่ๆ พวกแว่น VR มีมาหลายปีแล้วตั้งห้าปี หก ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งกำลังเข้าสู่การเรียกว่าเป็น mass เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น ตอนนี้เทคโนโลยีมันอาจจะอยู่ในห้องแลบอาจจะอยู่ในขั้นพัฒนาอยู่ในกลุ่มของคนเล็กๆ อยู่ที่แบบยังอาจใช้ยากไปนิดนึง พวกเราก็กำลังปรับตัวค่ะ นี่ก็เป็นแบบหนึ่งที่กำลังปรับตัวเข้าสู่ความเป็นเทรนด์หรือเป็นอะไรที่คนกำลังใช้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คิดว่าจะต้องใช้กันแน่ๆ เพราะว่าพวกเราก็อยู่กับเทคโนโลยีกันตลอดเวลา
การเดินเลือกซื้อสินค้าที่ร้านแบบนี้ต่อไปอาจไม่ค่อยมีให้เห็นนักนะคะ เพราะมีผลสำรวจบอกว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มผู้บริโภค พร้อมที่จะใช้ VR เลือกดูสินค้าแบบไม่ต้องไปที่ร้านค้าจริงๆ แวดวงแฟชั่นก็เช่นกันค่ะ เริ่มมีการเปิดให้นั่งชมแคทวอล์กเสมือนจริงผ่าน VR หรือแม้แต่ธุรกิจท่องเที่ยวก็ใช้เจ้าเทคโนโลยีนี้จำลองการเที่ยวชมโบราณสถานต่างๆด้วย ซึ่งในฐานะของผู้บริโภคอย่างเราๆคงต้องปรับตัวกันอีกเยอะเลยล่ะค่ะ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Virtual Reality เป็นจริงได้ในยุคนี้ คือความเร็วแรงของอินเทอร์เน็ตระดับ ห้าจี ทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงได้ลื่นไหลมากขึ้น เทคโนโลยีที่มีราคาถูกลงทำให้เหล่าผู้พัฒนาสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในโลกเสมือนจริงได้ง่ายกว่า และความพร้อมของผู้บริโภคที่เปิดใจรับชีวิตดิจิทัลมากขึ้นหลังเผชิญภาวะโควิด สิบเก้า หากความพร้อมของผู้บริโภคอย่างเดียวคงไม่พอ เมื่อความพร้อมของอุปกรณ์ต้องก้าวไปพร้อมกัน
ก็จะเป็น VR เป็นหลักอยู่แล้ว เป็นประสบการณ์ภาษา คุณอยากจะอยู่ในโลกเสมือนไหมหรือคุณอยากจะอยู่ในโลกจริง ถ้าเกิดคุณอยากอยู่ในโลกจริงได้ คุณอยากจะติดต่อกับคนที่อยู่ในโลกเสมือนก็ได้ สมมติผมใส่แว่นตาอยู่วิดีโอคอลไปหาแม่ แม่ก็ใช้มือถือธรรมดา ก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้ Oculus Quest ไม่ต้องมีสายไม่ต้องมีอะไรแล้วใช่ไหมแต่ว่า computing power มันต่ำกราฟิกอะไรมันก็ยังกากอยู่ดังนั้นมันต้องต้องมีชิปมีฮาร์ดแวร์ใหม่ที่มันอ่ะมีแบตเตอรี่ที่ใช้ได้ตลอดวันใส่แว่นแล้วออกไปเดินในโลกจริงให้เปลี่ยนโหมดได้สลับโหมด VR กับ เอ อาร์ อย่าง item อย่างคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยนะไปอยู่ใน VR มันก็มันก็ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดแล้วดิมันก็ต้องมีการคิดค้น input method ใหม่ เพราะว่ามันไม่มีสัมผัสแล้ว หรือว่ามี เพราะว่าคุณก็จะมีมือแบบที่มันสามารถที่จะแบบมีแรงต้านทานได้อะไรเงี้ย มันมีอีกหลายอย่างที่มันต้องมีอ่ะก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น
ผลวิจัย Juniper Research คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ VR จะมีมูลค่าตลาดสูงถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ อุตสาหกรรมบันเทิงจะนำเทคโนโลยี VR มาปรับใช้เพื่อพัฒนาการทำคอนเทนต์เข้าสู่กระแสหลัก โดยราคาของอุปกรณ์ที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ สามพัน ถึง สามหมื่น บาท จะช่วยกระตุ้นความสนใจของผู้คนและเพิ่มยอดขายได้มากยิ่งขึ้น ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน